อันนี้เป็นองค์หลวงพ่อพระใสนะครับ วัดโพชัย ของจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ หลวงพ่อพระใสก็เป็นที่เลื่อมใส ศรัทธานะครับ ของพวกเรา ชาวหนองคายอุดร บึงกาฬนะครับ ก็จะ เมื่อมีโอกาสนะครับ เราก็จะมากราบไหว้นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ เมื่อวานนี้เขาก็จะมี อัญเชิญนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ ลงให้ ให้พระสงฆ์นิกรนะครับ ให้ ให้ผู้อุทธโทษครับผม ให้คนที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมส่งน้ำนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ ภายในพระอุโบสถตอนนี้ คนเยอะจริงๆนะครับ คนเยอะมากๆ ก็จะมีการทำบุญนะครับ คือถวายระฆังทองด้วยนะครับ เราก็จะบูชาระฆังนะครับ ซึ่ง แล้วแต่ศรัทธานะครับ แต่เขาบอกว่า ยี่สิบบาทนะครับ เราก็เขียนชื่ออธิษฐานแล้วก็เอาระฆังทองนะครับ มาแขวนไว้นะครับ ก็จะมีที่ให้แขวนนะครับ แล้วก็จะมีทำบุญด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโพธิ์ทองนะครับ โพธิ์ทองนะครับ คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก โพธิ์ทองบันดาลโชคนะครับ โพธิ์ทองบันดาลโชค ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันครับ